แสบคัน ผื่น เหม็น หนังหัวลอก ผมร่วง ผมเสีย เกิดอาการแพ้เพราะการไปย้อมผมปิดหงอกด้วยสารเคมีค่ะ นี่เลยค่ะ ทำไมต้องใช้ผงสมุนไพรปิดหงอกของโปร YL ในการย้อมผมเพื่อปิดหงอกทุกคนนะคะ เพราะเราไม่ต้องเสี่ยงต่อการแพ้สารเคมี เพราะน้องเขาทำมาจากสมุนไพรล้วนๆ ที่ช่วยแก้ไขปัญหาปิดผมหงอกผมขาวให้เราได้ค่ะ น้องมีให้เลือกอยู่ 3 สีด้วยกันค่ะ สีน้ำตาลประกายทองนะคะ ใครที่หงอกเยอะๆนะคะหงอกเต็มหัว แนะนำใช้สีนี้ไปได้เลยค่ะนะคะ สีน้ำตาลเข้ม สีดำธรรมชาติค่ะ ใครที่ชื่นชอบสีเข้มๆนะคะ ก็กดไปเลยค่ะ สีน้ำตาลเข้ม สีดำธรรมชาตินะคะ ทีเนี้ยนะคะ ถ้าทุกคนอยากยืดระยะเวลาในการย้อมผมปิดหงอกให้อยู่ติดผมของเราไปนานๆ ให้ใช้แชมพูผมดำในการสระแทนแชมพูทั่วๆไปนะคะ เซตนี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาถูกเวอร์ทุกคนนะคะ พิกัดพี่อุ๊ปักไว้ด้านซ้ายมือ ให้กดสั่งซื้อไปใช้กันได้เลยค่ะ